ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะฮะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูวิธีการสมัครเรียนนะครับ ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตอีสานนะครับ จังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครเรียนกันเลยนะครับ จะเป็นการสมัครออนไลน์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูนะ อันดับแรกก็คือเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเข้า Google ปกตินะ จากนั้นเราก็พิมพ์ว่ามมรอสเข้าไปแบบนี้นะครับ ลิงก์ไหนก็ได้นะครับลิงก์แรกก็ได้มันก็จะพามาที่หน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นป้ายนะครับ ตัวเปิดรับสมัครเด็กปี 66 นะครับเด็กปี 66 รอบที่ 1 นะครับ รอบที่ 1 รอบนี้หมายความว่ายังไงนะครับ รอบนี้หมายถึง จะใช้การสัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับ พร้อมกับหนูถือ portfolio มานะครับ ให้กรรมการได้ สอบถามได้สัมภาษณ์กันนะครับ ไม่มีสอบข้อเขียนนะครับ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับรอบนี้นะครับ เราจะกดเข้าไปตรงๆเลยก็ได้แบบนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าสมัครนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับเดี๋ยวค่อยแวะมาดูตรงนี้การไปดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ให้เราไปดูสาขาที่เราต้องการก่อนนะครับ ในสาขาที่เราต้องการจะเรียนในระดับปริญญาตรีนะครับ ปีนี้มีทั้งหมด 9 สาขานะครับที่เปิดนะครับ ก็จะมีมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษการปกครองนะฮะสังคมสงเคราะห์รัฐประศาสนศาสตร์อาจารย์อ่านอย่างรวดเร็วนิดหนึ่งนะฮะการสอนภาษาอังกฤษการสอนภาษาไทยการศึกษาปฐมวัยการสอนพุทธศาสนาการสอนสังคมศึกษานะครับก็จะมีสาขาอยู่ตรงนี้เราก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับโอเคคราวนี้พอเราต้องการที่จะสมัครเรียนทำยังไงครับด้านบนเลยลูกมันจะอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะมันจะเขียนว่าเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา 66 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับว่าโอเคว่าเปิดภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็เปิดภาคนอกเวลาราชการเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับรวมถึงปริญญาโทปริญญาเอกด้วยนะครับซึ่งภาคปกติเนี่ยถ้าเป็นบรรพชิตก็คือพระสามเณรแม่ชีเนี่ยจะมีค่าเทอมอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ภาคนอกเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีค่าเทอมอยู่ 8,000 บาทนะครับถ้าเราต้องการสมัครเรียนเราก็กดไปเลยปุ่มนี้นะครับปุ่มสีน้ำตาลสมัครเรียนนะครับ ก็จะมีขั้นตอนการสมัครเรียนให้อยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับค่าเทอมนะครับสมมติว่าหนูเป็นภาคปกติคฤหัสถ์ซึ่งหมายถึงหนูเป็นนักเรียนธรรมดานะครับจบม.6 ธรรมดาจบปวชนะครับเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นนักเรียนปกตินะครับก็จะอยู่ที่โซนคฤหัสถ์ตรงนี้นะฮะ 6,000 บาท ตรงนี้ก็จะมีตารางขึ้นนะครับในโซนของภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์มีการประกาศก็จะขึ้นของโซนเสาร์อาทิตย์ตรงนี้ป.โทป.เอกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูจันทร์ถึงศุกร์กันนะครับ ตัวระบบก็จะบอกระยะเวลาการสมัครครับสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง 11 ธันวาคมนะครับประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบนะครับ 13 ธันวาคม แล้วก็วันสอบ 24 ธันวาคมนะครับปี 65 นะครับประกาศรายชื่อผู้สอบผ่าน 26 ธันวานะครับเราสามารถสมัครไว้ได้ก่อนได้เลยนะครับโดยการคลิกตรงนี้นะครับคลิกเพื่อสมัครออนไลน์นะครับคลิกเพื่อสมัครออนไลน์ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้คือตรวจสอบ คนที่มาสมัครมีใครบ้างก็ตรงนี้นะครับเรามาดูโซนแรกกันก่อนนะครับคลิกเพื่อสมัครออนไลน์แล้วก็คลิกเข้าไปเลยแบบนี้นะครับมันก็จะมีหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นหน้าในการกรอกประวัติเดี๋ยวอาจารย์พากรอกเลยแล้วกันนะด้วยความรวดเร็วนะฮะเราก็ กดเข้าไปครับเราเลือกคำนำหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะฮะไปแบบรวดเร็วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาพวกเรานะฮะมีชื่อนามสกุลใช่ไหมชื่อนามสกุลนะครับชื่ออังกฤษอะไรก็ว่าไปสมมุตินะนี่อาจารย์สมมุติให้เฉยๆนะฮะ โอเคสมมุติว่าเลขบัตรประชาชนเป็นเลขนี้ตรงนี้ต้องเป็นเลขจริงนะฮะเน้นย้ำ นักเรียนทุกคนนะฮะข้อมูลที่กรอกอยู่ตรงนี้ต้องเป็นความเป็นเลขจริงทั้งหมดนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาภายหลังได้นะฮะ ภายหลังนะครับเราก็กรอกเข้าไปอันนี้อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปครับไล่ไปชื่อมารดานามสกุลอายุอาชีพครับบ้านเลขที่วัดตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ขอเน้นย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นเบอร์จริงนะครับเพราะว่าช่วงใกล้ๆวันสอบเนี่ยจะมีอาจารย์สาขาเนี่ยโทรไปแจ้งนะครับเพราะบางทีพวกเราลืมนะเนื่องจากว่าระยะเวลากว่าจะถึงเวลาสอบเนี่ยมันหลายเดือนนะครับ ใกล้ๆวันเดี๋ยวอาจารย์สาขาที่หนูสมัครเนี่ยจะโทรไป confirm นะครับว่าโอเคใกล้วันสอบแล้วเตรียมตัวนะครับประมาณนี้นะครับชื่อโรงเรียนตำบลอำเภอจังหวัดของโรงเรียนนะครับวุฒิตรงนี้เรา copy มาเลยก็ได้นะครับป.6 เราจบจากโรงเรียนอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะฮะม.3 ม.3 เราก็ copy มาแบบนี้นะครับชื่อสถาบันปีการศึกษาเกรดเฉลี่ยใส่เข้าไปนะครับม.6 ม.6 ตรงนี้ถ้าเป็นใครจบม.6 ก็ใส่ม.6 นะฮะส่วนใครจบปวช ก็ใส่ปวช หรือถ้าเป็นปวสมา ก็ให้เลือกให้เปลี่ยนนะฮะให้เราใส่ตรงนี้เป็นปวสนะครับเราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะฮะเหตุผลในการสมัครเรียนเพราะอะไรตรงนี้ก็อาจารย์ประจำสาขาก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการพิจารณานะครับมีทุนหรือไม่นะครับเป็นทุนบิดามารดาหรือตัวท่านเองก็ใส่ได้ตามสะดวกนะครับ จากนั้นครับ เลือกสาขาเลือกสาขาจะมี ทั้งหมดให้เราเลือกนะครับคราวนี้สาขาเนี่ยจะมี2แบบแบบที่1คือสาขาหลักนะครับแล้วก็สาขาสำรองในกรณีที่สาขาหลักเราไม่ติดให้เราเลือกมาเป็นสาขาสำรองนะครับเราก็เลือกไปสมมุติว่าเราชอบภาษาอังกฤษนะครับ อยาก เลือกสาขาสำรองเป็นการสอนพุทธศาสนาการศึกษาปฐมวัยการปกครองสมมุติเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เราก็ติ๊กนะครับ เป็นภาพปกติโอเคนะฮะแสดงว่าสาขาหลักของเราคือสาขานี้นะครับเอาละตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่เราจะต้องเตรียมมานะครับเวลาเราปริ้นใบสมัครออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีเอกสารแนบนะครับซึ่งเราจะต้องเอามาด้วยนะครับ ทับมาด้วยตอนที่เอามายื่นที่มหาลัยนะครับก็จะมีใบสมัครที่กรอกครบถ้วนแล้วก็คือใบปริ้นตรงนี้นะครับสำเนาใบปพ.1ก็คือใบผลการเรียนเดิมนะครับรอบแรกเนี่ยเราใช้เกรดเฉลี่ย5เทอมเท่านั้นนะครับเราสามารถเอาใบเกรดผลการเรียน5เทอมที่เป็นเกรดเฉลี่ยขอได้จากฝ่ายทะเบียนที่โรงเรียนเนี่ยเอามายื่นได้เลยนะครับใบรับรองความประพฤติใบรับรองความประพฤติถ้าสถานศึกษาโรงเรียนหนูออกให้ก็เอามาถ้าไม่ได้ออกให้โรงเรียนหนูไม่ได้ออกให้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับหนังสือสุทธิหรือสำเนาบัตรประชาชนก็ได้นะครับ เอามาทั้งคู่เลยนะครับสำเนาทะเบียนบ้านในกรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับก็ติดมาด้วยนะครับรูปถ่าย1นิ้วนะครับ4รูปจากนั้นเราก็กดสมัครเข้าไปนะครับกดสมัครตรงนี้ครับยืนยันการสมัครปึ้ง โอเค เมื่อกี้อาจารย์ทดสอบกรอกให้ดูคือปปปเนาะคืออันนี้นะฮะอันนี้คือเพื่อนๆเขาสมัครเข้ามาแล้วนะฮะปปปจากนั้นครับเราก็กดพิมพ์ใบสมัครแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เลขประจำตัวหนูเข้าไปนะครับกดพิมพ์ใบสมัครเอาโอเคมันก็จะได้หน้าแบบนี้ หนูก็แค่กดปุ่มพิมพ์ข้างล่างมันก็จะออกเครื่องปริ้นออกมาให้เลยนะครับ เราก็ติดรูปถ่ายให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับเท่านี้เองนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการสมัครแล้วนะครับหรือเรา สมมุติว่าปริ้นแล้วเนี่ยข้อมูลมันจะยังค้างอยู่ในระบบอยู่นะครับเราสามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับตรงตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครตรงนี้นะครับเห็นไหมก็จะมีชื่อหนูอยู่นะฮะก็สามารถพิมพ์ใบสมัครได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับถ้าใบสมัครอันเดิมเราหายนะครับก็สามารถกดพิมพ์ใหม่ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับขั้นตอนการสมัครง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากพิมพ์มาก็เตรียมเอกสารแนบที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็มายื่นที่ห้องทะเบียนและวัดผลพร้อมกับเอกสารแนบต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมตัว มาสอบนะครับโดยที่เราจะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบเนี่ยวันอังคารที่13ธันวานะครับ ใกล้ๆวันหนูเข้าเว็บได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเห็นรายชื่อหนูขึ้นมานะครับซึ่งมันจะระบุ อาคารที่จะใช้สอบสัมภาษณ์นะแล้วก็ portfolio ที่หนูเตรียมมาใช่ไหมฮะแล้วก็วันสอบวันนี้นะครับเท่านี้เองง่ายนะครับอันอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งปริญญาตรีภาคเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ป.โทป.เอกนะฮะ ข้อมูลคล้ายๆกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครรับนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา66นะครับ น่าจะเข้าใจทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ